สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ quest นะครับในเกม EOS Online นะครับหรือว่า Echo of Soul เนี่ยก็มีหลายประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราเจอก็เป็น quest ทั่วไปนะครับ ที่ มีรูปแบบในการทำเป็นพวกหาไอเทมฆ่ามอนสเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับผม มีจุดบอกบน map เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่า quest หนึ่งครับที่อยากแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือเป็น quest ทำซ้ำนะครับหนึ่งใน quest ทำซ้ำของเกมนะครับ ซึ่งเป็น quest Hunting Ground นะครับผมระหว่างที่เราเดินทางทำ quest มาเรื่อยๆนะครับ มันจะมี quest พิเศษโผล่ขึ้นมาครับให้เรารับนะครับพอรับเสร็จปุ๊บ quest เนี่ยมันจะชี้ไป คนละทิศทางกับ quest ปกตินะครับผม นะฮะเพราะว่ามันจะพาเราไป map พิเศษนะครับ ที่เรียกว่า Hunting Ground นะครับ นี่นะฮะสังเกต quest เบอร์1นะครับ จะชี้คนละทางกับ quest ทั่วไปเลยนะครับ นี่นะฮะพอเราเดิน นี่นะครับมันจะพาเราไป map พิเศษนะครับ เข้าไปปุ๊บ นะครับนี่เราก็ได้เจอมาถึงเราก็ได้เจอเป็นแคมป์เลยนะครับนี่ NPC มากมายครับขายของครบถ้วนนะครับ แล้วก็เป็นมี NPC พิเศษอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็น NPC แจก quest ทำซ้ำนะครับ นี่สัญลักษณ์ของ quest ทำซ้ำนะครับ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยรับได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับผมซึ่งจะได้แต้มพิเศษด้วยนะครับผมนี่ รูปแบบของ quest นี้นะครับ ก็คือการให้เราออกล่ามอนสเตอร์นะครับ ใน map นี้นะครับผมตัวไหนก็ได้นะครับทุกตัวเลยนะครับ นี่นะฮะเพื่อที่จะเก็บของนะครับผมมา ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ นี่นะครับผม monster จะสุ่ม drop นะครับ เราหน้าที่เราก็ไม่มีอะไรมากครับฆ่าให้ครบจำนวนนะครับ เก็บของให้ครบนะครับ แล้วก็ไป ส่ง quest นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็มาส่ง quest นะครับ นี่นะฮะเมื่อส่งเรียบร้อยนะครับ เราจะได้แต้มพิเศษมาด้วยนะครับ นอกจาก EXP กับเงินนะครับ ยังได้แต้มพิเศษด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับแต้มพิเศษเนี่ย ดูได้จากการเปิดข้อมูลตัวละครนะครับ แล้วก็เลือกแถบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ ตรงCollege Badge นะครับผมซึ่งเป็น แต้มพิเศษเฉพาะสำหรับ map Hunting Ground นะครับ ที่จะได้รับแต้มนี้มานะครับผมเราสามารถติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะมาแสดงในปุ่มในช่องกระเป๋าเราได้นะครับผม ทีนี้ครับแต้มนี้นะครับ เราสามารถกลับไปคุยกับ ตัวส่ง quest นะครับ ตัวรับ quest นะครับ เพื่อที่จะ ใช้แลกอุปกรณ์สวมใส่ได้นะครับ ซึ่งโหอุปกรณ์สวมใส่ที่แลกนะได้นะครับ มันจะมี ทุกส่วนเลยนะครับแลกได้ทุกส่วนแล้วมี2ระดับด้วยนะครับ คือฟ้ากับเขียวนะครับ รวมถึงเครื่องประดับก็แลกได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมยุทธไปเลยนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับผมสำหรับ Hunting Ground นะครับ ของเกม Echo of Soul นะครับ www.eos.in.th นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ